ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองของโรงเรียนบุญจิตวิทยานะคะ ครูชื่อครูรัตติการสันทัดค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องอะไรนะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งอยู่นะคะ จะเป็นเรื่องของโมเมนตัมนะคะ แล้วก็คานนั่นเอง แต่ทีนี้นะคะโมเมนตัมนะคะ หรือโมเมนต์และคานจะมีเนื้อหาอย่างไร เดี๋ยววันนี้เราจะได้ทำการศึกษาไปพร้อมๆกันนะคะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มเรียนกัน เรามาทบทวนความรู้ในชั่วโมงที่แล้วกันก่อนค่ะเด็กๆค่ะ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ ครูพูดถึงเรื่องของแรงเสียดทานไปใช่ไหมนะคะ แรงเสียดทานก็มีทั้งโทษ แล้วก็มีทั้งประโยชน์ในชีวิตประจำวัน แรงเสียดทานก็คือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุ ทำให้วัตถุเนี่ยมันมีการเคลื่อนที่ได้ช้าลงนะคะ ทีนี้กิจกรรมบางกิจกรรมเราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มแรงเสียดทานเข้าไป แต่กิจกรรมบางกิจกรรมเราจำเป็นที่จะต้องลดแรงเสียดทานลงนะคะ อย่างเช่นถ้าเราบอกว่าแรงเสียดทานถ้ามันมากจนเกินไปอย่างตัวอย่างนะ ที่ครูบอกว่ามันจะเกิดความฝืดในเครื่องจักรกลใช่ไหมลูก เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใส่น้ำมันหล่อลื่นลงไปในเครื่องจักรนะคะ หรือเราใส่บูทนะคะ หรือใส่ลูกปืนนะคะ ลงไปในเครื่องจักร เพื่อทำให้เครื่องจักรเนี่ยมันเกิดการขับเคลื่อนได้ดีขึ้นนะคะ เครื่องยนต์ขับเคลื่อนได้ดีขึ้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะ เราก็จะเกิดการสูญเสียพลังงาน แล้วก็อาจจะทำให้เครื่องยนต์ของเราเกิดการสึกกร่อนนั่นเอง อันนี้คือทั้งประโยชน์และโทษของมันใช่ไหม ต่อมานะคะ อย่างเช่นที่ครูอธิบายในชั่วโมงที่แล้วไปละ การเคลื่อนที่ของรถยนต์ เราก็ต้องออกแบบรถยนต์ให้มีความเพรียวลมลงนะคะ เพื่อที่ให้มันเคลื่อนที่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็คือประโยชน์และโทษของแรงเสียดทานนะเด็กๆ ค่ะ หลังจากที่เราทบทวนความรู้เดิมของเราไปแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ครูมีวิดีทัศน์นะคะ เรื่องคานแล้วก็โมเมนต์มาให้เด็กๆศึกษา เดี๋ยวเด็กๆจะไปศึกษาพร้อมกันนะคะ ว่าคานคืออะไร และเราจะมีวิธีการหาโมเมนต์ได้อย่างไรนะคะ คานถูกนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้แก่อะไรบ้างนะคะ แล้วก็คานมีกี่ลำดับนั่นเองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปศึกษาวิดีทัศน์เรื่องคานและโมเมนต์พร้อมกันได้เลยค่ะ
โมเมนต์ของแรงตอนที่หนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้คาบเรียนวิทยาศาสตร์ของเรามีเรื่องน่าสนใจใกล้ตัวมาให้ศึกษากันอีกแล้วครับ หัวข้อเรื่องที่เราจะมาศึกษากันในวันนี้มีชื่อว่าโมเมนต์ของแรงครับ ฟังจากชื่อแล้ว ฟังจากชื่อแล้วเพื่อนๆหลายคนคงคิดว่าไม่เห็นจะคุ้นหูเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเปลี่ยนมาพูดถึงกรรไกรตัดเล็บ กรรไกรตัดกระดาษ ที่เปิดขวด หรือคีมคีบน้ำแข็งดูบ้าง คราวนี้พอจะคุ้นหูคุ้นตากันขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะครับ แล้วเพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่าเจ้าเครื่องมือเครื่องใช้เหล่านี้ล้วนแต่ใช้หลักการทำงานของโมเมนต์ของแรงทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนที่จะไปศึกษาว่าโมเมนต์ของแรงไปเกี่ยวข้องกับกรรไกรตัดเล็บ กรรไกรตัดกระดาษ ที่เปิดขวด และคีมคีบน้ำแข็งได้อย่างไรนั้น เรามาดูความหมายของโมเมนต์ของแรงกันก่อนดีกว่านะครับ โมเมนต์ของแรง หรือที่เรียกสั้นๆว่าโมเมนต์ หมายถึงผลของแรงซึ่งกระทำต่อวัตถุ แล้วทำให้วัตถุนั้นหมุนรอบจุดหมุน ซึ่งเราสามารถคำนวณหาค่าของโมเมนต์ได้จากผลคูณของแรงกับระยะตั้งฉากจากจุดหมุนถึงแนวแรงครับ โดยโมเมนต์จะมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรครับ เราสามารถแบ่งโมเมนต์ของแรงได้ออกเป็นสองประเภทครับ ซึ่งการแบ่งนี้เราจะใช้ทิศทางการหมุนของนาฬิกาเป็นเกณฑ์นะครับเพื่อนๆ คือการหมุนตามเข็มนาฬิกากับทวนเข็มนาฬิกาครับ ซึ่งหากผลหมุนของแรงทำให้วัตถุหมุนรอบจุดหมุนในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ก็จะกลายเป็นโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา หรือเรียกได้อีกอย่างว่าเป็นโมเมนต์ของแรงพยายามครับ ในทางกลับกัน ถ้าผลหมุนของแรงทำให้วัตถุหมุนรอบจุดหมุนในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ก็จะกลายเป็นโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา หรือเรียกได้อีกอย่างว่า เป็นโมเมนต์ของแรงต้านทานนะครับเพื่อนๆ เราสามารถสรุปเรื่องชนิดของโมเมนต์ออกมาได้เป็นภาพนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งสามารถอธิบายได้ว่า โมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา หรือโมเมนต์ของแรงพยายามคือ E เท่ากับ E คูณ ดี สอง และโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา หรือโมเมนต์ของแรงต้านทานคือ W เท่ากับ W คูณ ดี หนึ่ง เพื่อให้นึกภาพตามได้ง่ายขึ้น เพื่อนๆลองจินตนาการถึงเครื่องเล่นไม้กระดกดูนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆขึ้นไปนั่งที่ม้ากระดก น้ำหนักตัวของเพื่อนๆก็จะกดลงมาทำให้สมดุลของม้ากระดกเสียไป เกิดเป็นโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกากับโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาขึ้นรอบจุดหมุนของม้ากระดกครับ และถ้าเกิดว่าแรงที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีมากกว่า คานก็จะหมุนไปตามทิศทางนั้นครับ เรียนเนื้อหากันไปมากพอสมควรแล้ว คราวนี้เรามาลองทดสอบความรู้กันสักหน่อยดีกว่านะครับเพื่อนๆ กิจกรรมนี้ทำไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆวิเคราะห์โจทย์แล้วเติมขนาดโมเมนต์ของแรงและทิศทางการหมุนลงในช่องว่างที่กำหนดให้ จากนั้นก็กดปุ่มเฉลยเพื่อตรวจคำตอบได้เลยครับ ทำแบบฝึกหัดได้กันหรือเปล่าครับเพื่อนๆ ถ้ายังติดขัดที่ข้อไหนก็ไม่เป็นไรนะครับ ฝึกฝนเยอะๆ เดี๋ยวก็เก่งเอง แต่ตอนนี้เรามาพักสมองกับเกร็ดความรู้รอบตัวดีๆ จากพี่ยูเรนัสกันก่อนดีกว่าครับ น้องๆทราบหรือไม่ครับว่า สิ่งประดิษฐ์ชิ้นแรกๆที่มนุษย์สร้างขึ้นได้โดยอาศัยความรู้เรื่องโมเมนต์นั้นคืออะไร ถ้ายังไม่ทราบ พี่เฉลยให้ก็ได้ครับว่า สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนั้นก็คือคานช่วยผ่อนแรงนั่นเองครับ ตามบันทึกที่สามารถใช้อ้างอิงได้ พบว่าผู้ที่คิดค้นคานเพื่อช่วยผ่อนแรงก็คือ นักปราชญ์ชาวกรีกโบราณที่ชื่อว่าอาร์คิมิดิสนะครับน้องๆ และการค้นพบครั้งนี้ทำให้เขากล่าวว่า Give me a lever, a place to stand, and I will move the earth ซึ่งแปลใจความได้ว่า ขอคานให้ข้าพเจ้าสักอันสิ แล้วข้าพเจ้าจะเคลื่อนโลกทั้งใบให้ดู วันนี้เวลาของพี่ก็หมดลงแล้วนะครับน้องๆ เอาไว้กลับมาพบกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆดูวิดีทัศน์เรื่องของคานแล้วก็การหาโมเมนต์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูก็จะมาสรุปนะคะ ความรู้เรื่องการหาโมเมนต์แล้วก็เรื่องคานให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ซึ่งคานเนี่ยถูกนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างที่จะมากเลย แต่จะมีอะไรเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ค่ะ ก่อนเราจะไปรู้ประเภทของคานเราต้องรู้จักโมเมนต์ก่อนเนาะเด็กๆนะคะ โมเมนต์คืออะไรนะคะ โมเมนต์ก็คือแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะแล้วทำให้เกิดการเคลื่อนที่รอบจุดหมุนนะคะ จุดหมุนเราจะเรียกว่าจุดฟันค่ำนะลูก ทีนี้นะคะคานเนี่ยนะคะก็จะถูกนำไปประยุกต์ใช้ต่อจากเรื่องของโมเมนต์เนี่ยแหละ แต่ก่อนอื่นเด็กๆต้องรู้ก่อนนะคะ โมเมนต์เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็นสองแบบ ก็คือโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา กับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา โดยที่เด็กๆดูจุดหมุน ดูจุดหมุนเอาไว้นะนะคะ ฝั่งของ เอฟ สอง หนูเห็นตัวคนไหมลูก เอฟ สอง นะคะ เอฟ สอง เนี่ยจะเป็นโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกา พอน้ำหนักจะดิ่งลงแล้วก็จะหมุนนะคะตามทิศทางเข็มนาฬิกา แต่ เอฟ หนึ่ง นะคะจะกลายเป็นโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกา เพราะเมื่อมันดิ่งลงปุ๊บนะคะ มันจะตีกลับในทิศทางของอ่าทวนเข็มนาฬิกา ทีนี้ถ้าเราอยากให้คาน อันเนี้ยเราเรียกว่าคาน เกิดภาวะสมดุลได้นะคะ โมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาจะต้องมีค่าเท่ากับโมเมนต์ตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะคะเด็กๆ ทีนี้สูตรของการหาโมเมนต์นะคะ เราจะหาได้จาก M M คืออะไร M ก็คือโมเมนต์นั่นเองนะคะ มีหน่วยเป็นนิวตันต่อเมตรนะลูกนะคะ ส่วน F คืออะไร F ก็คือแรงนะคะ L คือระยะทาง เราจะหาได้จากสูตรนี้นั่นเองนะคะ เด็กๆ ทีนี้หลังจากที่เรารู้นะคะ ประเภทของโมเมนต์ต่างๆแล้วนะ มันก็ถูกนำไปประยุกต์ใช้เป็นในส่วนเรื่องของคานนั่นเองนะคะ ทีนี้คานคืออะไร คานก็คือจุดหมุนนะคะ ที่มันหมุนระหว่างแรงนะคะ มันจะมีด้วยกันสามตัว ก็คือมี F ที่เราเรียกว่าจุดหมุนหรือจุดฟันค่ำนะคะ W คือแรงต้าน แรงต้านนะ แรงต้านที่มันกระทำต่อเรา ส่วน E ก็คือแรงพยายามนั่นเองนะคะ โดยชนิดของคานที่จากที่เราดูวิดีทัศน์ไป คานจะแบ่งออกกันนะคะ เป็นสามประเภท คืออันแรกอันเนี้ยที่เราดูเด็กๆดูนะ ครูจะพูดถึงคานอันดับที่หนึ่งบ้าง คานลำดับที่หนึ่งเด็กๆไม่ต้องดูอะไรเลย ให้ดูไว้ว่าจุดฟันค่ำหรือ F นะคะ จะอยู่ตรงกึ่งกลาง ระหว่างแรงพยายาม แล้วก็แรงต้านนะคะ วัตถุนั่นเองนะคะ ทีนี้ดูจากรูปนะคะ กิจกรรมนะคะที่เราทำหรือเราใช้อุปกรณ์ที่เป็นประเภทของคานประเภทที่หนึ่งเนี่ย เช่นอะไรบ้าง แฉลง หนูเห็นไหมนะคะ มันมี F อยู่ระหว่าง W และ E นะคะ W คืออะไร W คือแรงต้าน E คือแรงพยายามนั่นเองนะคะ มีกรรไกรนะคะ มีค้อน มีกรรไกรตัดเล็บ มีชะแลงกรรไกรตัดผ้าพวกเนี้ย แม้กระทั่งยอยกปลาก็อยู่ในคานลำดับที่หนึ่งนะลูกนะคะ ต่อมาเรามาดูคานลำดับที่สอง หนูดูจากรูปนะคะ คานลำดับที่สอง หนูดูตรงกึ่งกลางไว้ กึ่งกลางของเราไม่ได้เป็นตัวจุดฟันค่ำนะคะ หรือจุดหมุนละนะคะ กึ่งกลางของเราคือ W นะคะ W คือแรงต้านนั่นเอง แรงต้านจะอยู่ระหว่างกึ่งกลาง ระหว่างจุดหมุนนะคะ กับแรงพยายาม ซึ่งคานอันดับที่สองเนี่ยก็ไปประยุกต์ใช้นะคะ เป็นที่เปิดน้ำขวดนะคะ ที่ตัดกระดาษ ที่หนีบกล้วยนะคะ รถเข็น รถเข็นที่เอาไว้เข็นของอะนะคะ อ่ะ พวกนี้จะอยู่ในคานลำดับที่สอง หรือแม้กระทั่งตาชั่งที่เอาไว้ชั่งของ แต่เป็นตาชั่งสองแขนนะลูก เหมือนตาชั่งที่คนจีนเขาใช้ชั่งยา จีนอะนะคะ ที่เราเรียกว่าตาชั่งสองแขน อันนี้ก็อยู่ในคานลำดับที่สองเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งที่บีบเปลือกลูกนัด เวลาที่เรากินลูกนัดแข็งๆเนี่ย เราไม่สามารถแกะได้เขาจะมีที่บีบนะคะ ที่บีบลูกนัดเนี่ยก็อยู่ในคานลำดับที่สองเหมือนกัน ถ้าเราดูจากรูปนะคะ อ่า มันจะมี W เนี่ยนะคะ หรือว่าแรงที่เกิดขึ้นจากแรงต้านนะคะ อยู่ตรงกึ่งกลาง ระหว่างแรงพยายามแล้วก็ F นั่นเอง นะ อันนี้ก็จะเป็นคานลำดับที่สองนะ ต่อไปนะคะ ที่เอาไปประยุกต์ใช้ยังไม่หมดนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคานลำดับที่สาม แต่เป็นอะไรไปชมค่ะ ค่ะเด็กๆ คานลำดับที่สาม เด็กๆดูรูปนะ คานลำดับที่สามนะคะ ตัวที่อยู่กึ่งกลางนะคะ ก็คือตัว E หรือที่เราเรียกว่าแรงพยายามนั่นเอง แรงพยายามมันจะอยู่ระหว่าง W แล้วก็ F นะคะ เพราะฉะนั้นนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเลยก็คือคานลำดับสามพวกแหนบ รู้จักแหนบไหมนะคะ เอาที่ไว้ดึงขนต่างๆ ดึงผมงอกแม่ที่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้อยู่ในคานลำดับที่สาม ตะเกียบนะคะ ตะเกียบ นะคะ ที่ใช้ในการ กินอาหาร เราเห็นไหม เราใช้ เวลาที่แรงพยายามเนี่ย เราตรงที่เราจับเนี่ย เราจับกึ่งกลาง แล้วมันจะมีแรงต้านคือตรงปลายตะเกียบ เห็นไหมที่เป็น W แล้วก็มี F คือจุดหมุนอยู่ด้านบนนะคะ ไม้กวาดนะคะ คันเบ็ด พวกนี้จะอยู่ในคานลำดับที่สามหมดเลย เด็กๆรู้จักพั่วไหมนะคะ พั่วก็อยู่ในคานลำดับที่สามเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาประยุกต์เรื่องของโมเมนต์นะคะ มาประยุกต์เนี่ยเราจะแบ่งออกมาเป็นคานนะคะ ได้เป็นสามประเภท คือคานอันดับที่หนึ่ง คานอันดับที่หนึ่งให้ดูไว้ว่าจุดหมุนอยู่กึ่งกลาง คานอันดับที่สองนะคะ W ก็คือแรงต้านอยู่ตรงกลาง และคานลำดับที่สามก็คือตัว E นะคะ E คือแรงพยายามนะลูก แรงพยายามจะอยู่กึ่งกลางนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประเภทของคานชนิดต่างๆ แต่คานที่ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันจะมีครบทั้งสามอันเลยนะ หมายถึงมันมีทั้งประเภทคานลำดับที่หนึ่ง สอง และสามนะคะ อย่างไอ้ที่คีบน้ำแข็งเนี่ยก็อยู่ในคานลำดับที่สามนะลูกนะนะคะ อันนี้ก็คือการนำไปประยุกต์ใช้จากเรื่องของคานนั่นเองค่ะ ค่ะ หลังจากที่เด็กๆดูวิดีทัศน์ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ดูในส่วนของที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดทบทวนความรู้กัน โดยครูมีรูปให้เด็กๆ แล้วให้เด็กๆลองสังเกตแล้วตอบดูซิว่ามันอยู่ในคานประเภทไหนนะคะ ไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ตัวนี้เด็กๆเคยเห็นไหมนะคะ เป็นเหล็กคีบถ่านหรือว่าที่หนีบถ่านนะคะที่คีบถ่าน เด็กๆว่ามันอยู่ในประเภทคานลำดับที่เท่าไหร่นะคะ ลองดูนะคะ ลองช่วยครูนึกคำตอบซิว่ามันอยู่ในคานลำดับที่เท่าไหร่เอ่ยนะคะ บางคนบอกว่าเอ้ยมันอยู่ในประเภทเดียวกับที่คีบน้ำแข็งใช่ไหมครูมิว ใช่ ตัวนี้มันใช้การทำงานเดียวกันเลยนะคะ อ่า ถ้าเด็กๆนึกคำตอบได้แล้ว เดี๋ยวไปฟังเฉลยค่ะที่เหล็กคีบถ่านนะลูกจะอยู่ในประเภทคานลำดับที่สามค่ะ ใครถูกบ้างเอ่ยนะคะ ต่อมาเรามาดูอันนี้บ้าง อันนี้ที่อะไรลูก ที่ทับกล้วยปิ้งเนาะ เวลาที่เราไปซื้อนะคะ ตามร้านเราจะเห็นเลย ที่ทับกล้วยปิ้งอยู่ในคานลำดับที่เท่าไหร่คะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าอะไร หนึ่ง สอง หรือสามนะคะ เธอยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยและอธิบายพร้อมกันนะคะ ที่ทับกล้วยปิ้งจะอยู่ในคานลำดับที่สอง เพราะเราเอากล้วยวางเอาไว้ตรงกึ่งกลางใช่ไหม แล้วเราก็ออกแรงกระทำก็คือตัว W นะคะ อ่า เป็นแรงต้านเกิดขึ้นระหว่างตรงกลาง เราออกแรงกระทำก็คือตัว E เนี่ยที่ปลายด้ามของมันเนาะ แล้วก็มีจุดหมุนหรือจุดฟันค่ำอยู่อีกตรงที่หนีบหนีบนะคะ ตรงส่วนปลาย อันนี้ก็อยู่ในประเภทของคานลำดับที่สองนั่นเองนะคะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นที่อุปกรณ์คล้ายอันเนี้ยที่ตัดกระดาษ ที่ตัดกระดาษก็อยู่ในคานลำดับที่สองนะลูกนะ อ่า เดี๋ยวดูซิใครถูกสองข้อแล้ว ไปดูภาพที่สามอะไรเอ่ย ไปชมพร้อมกันค่ะ ค่ะ ภาพที่สามคันเบ็ด เด็กๆเคยตกปลาเนาะ คันเบ็ดนะคะที่เราใช้เนี่ยอยู่ในประเภทคานลำดับที่เท่าไหร่ มันมีจุดหมุนอยู่ตรงไหนลองดูซิ มันมี W นะคะก็คือแรง ต้านอยู่ตรงไหน และมี E คือแรงพยายามอยู่ตรงไหนนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคานลำดับที่หนึ่งจุดหมุนตรงกลางนะคะ คานลำดับที่สองแรงต้านคือ W อยู่ตรงกึ่งกลาง และคานลำดับที่สามคือ E นะคะ หรือแรงพยายามอยู่กึ่งกลาง จากภาพเนี่ยเราอะออกแรงนะคะ ที่เราเรียกว่าแรงพยายามนะคะ แรงพยายามจะอยู่นะคะ กึ่งกลางของภาพนี้ เพราะฉะนั้นภาพนี้จึงจัดอยู่ในคานลำดับที่สามค่ะ ใครตอบถูกบ้างเอ่ยนะนะคะ อันนี้เราออกแรงพยายามนะคะ ซึ่งแรงพยายามเนี่ยมันจะอยู่กึ่งกลาง ระหว่างแรงต้านแล้วก็จุดหมุน เพราะฉะนั้น เบ็ดตกปลานะคะ ไม้ฟาด ตะเกียบ พวกนี้จะอยู่ในคานลำดับที่สามทั้งหมดนะ จากสามภาพใครถูกแล้วบ้างเอ่ยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไป นะคะ ภาพต่อไปคืออะไรเอ่ย ไปดูพร้อมกันค่ะ ภาพนี้เด็กๆอาจจะไม่เคยเห็น เขาเรียกว่าคันโยกน้ำมาลูกสมัยโบราณ เขาใช้โยกเพื่อสูบเอาน้ำนะคะ บาดาลขึ้นมานะคะ คันโยกน่าจะอยู่ในคานลำดับที่เท่าไหร่เอ่ยนะคะ ครูบอกให้ก็ได้ คันโยกมีจุดฟันค่ำหรือจุดหมุนอยู่กึ่งกลางนะคะ อยู่ตรงกึ่งกลางไอ้ที่โยกนั่นแหละนะคะ เด็กๆคิดว่ามันจะอยู่ในคานลำดับที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง หรือสามนะ อ่ะลองดูซินะคะ ให้เวลาคิดหนึ่งวินาทีทันไหมนะคะ ดูแล้วนะคะ จากรูปเนี่ยจุดฟันค่ำนะคะ หรือจุดหมุนอยู่กึ่งกลาง เพราะนั้นจุดฟันค่ำหรือจุดหมุนอยู่กึ่งกลาง จึงจัดอยู่ในประเภทคานลำดับที่หนึ่งค่ะนะคะ มันไม่ได้มีเฉพาะไอ้ที่โยกอย่างเดียวนะ คานลำดับที่หนึ่งก็มีพวกค้อนชะแลงนะคะ พวกนี้อยู่ในคานลำดับที่หนึ่งเหมือนกันนะ แล้วอันนี้เราเรียกว่าคันโยกน้ำนะคะ อ่า ไปดูภาพต่อไปเลย ค่ะ ภาพนี้ที่ครูบอกไปตอนแรก เป็นตาชั่งสองแขนนั่นเองนะคะ ตาชั่งสองแขนนะคะ อยู่ในประเภทคานลำดับที่เท่าไหร่เอ่ยนะคะ หนึ่ง สอง หรือสามนะคะ ตาชั่งสองแขนหนูเห็นไหมอะไรอยู่กึ่งกลางนะคะ เราจะเห็นว่าจุดหมุนอยู่กึ่งกลาง เพราะฉะนั้นจุดหมุนอยู่กึ่งกลาง มันควรจะเป็นคานลำดับที่เท่าไหร่ดี นะคะ บางคนบอกคานลำดับที่หนึ่งหรือเปล่านะคะ บางคนบอกคานลำดับที่สองสิครูอะไรอย่างนี้นะคะอะลองดูซินะคะ อันเนี้ยเฉลยให้ฟังนะคะ คนจีนเขามักจะใช้ชั่งสิ่งของเนาะให้สองข้างอะมัน balance กันนะคะ ทีนี้อ่ะพอบอกว่าอืมอันนี้เรียกว่าตาชั่งสองแขนเนาะนะคะ ตาชั่งสองแขนนะคะจะอยู่ในประเภทของคานลำดับที่หนึ่งค่ะอ่าเด็กๆถูกทั้งหมดกี่ข้อลองดูซินะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกัน ภาพต่อไปคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ค่ะภาพนี้เราจะพบเห็นในตามชนบทเนาะเด็กๆเคยเห็นปะที่เขาจะจับปลานะคะ เราเรียกว่ายอยกปลานั่นเอง ยอยกปลาเด็กๆคิดว่านะคะอยู่ในคานประเภทไหน มีการประยุกต์คานลำดับหนึ่ง สอง สามมาใช้ตรงไหน เด็กๆเห็นจุดหมุนไหมจุดหมุนหรือจุดฟันค้ำของเขาจะอยู่กึ่งกลางก็คือตรงไอ้ที่ เชือกผูกๆเนี่ยแหละนะคะ เราก็มีตัว W W เนี่ยจะอยู่ตรงปลานะคะที่เขาใส่ปลา แล้วก็ E คือแรงพยายาม แรงพยายามจะอยู่ในตัวที่เราจับยกขึ้นมาตรงมือคนที่ใส่เสื้อสีแดง เพราะฉะนั้นนะคะยอยกปลาจึงอยู่ในประเภทของคานลำดับที่ หนึ่งนั่นเอง เด็กๆตอบถูกไหมเอ่ยนะคะ อ่าและไปดูเหลือแค่สองภาพแล้วเนาะ ภาพนี้คนหาบของเด็กๆเคยเห็นแน่นอนนะคะ ที่ว่าขายถั่วขายไข่ปิ้งอะไรต่างๆ อันเนี้ยครูอยากรู้นะคะว่าอยู่ในประเภทของคานลำดับที่เท่าไหร่ เราสังเกตที่ตรงไหล่เขาให้ดีนะนะคะ มันจะมีวัตถุอยู่สองข้างใช้หลักการเดียวกับตาชั่งสองแขนเลยนะคะ ก็คือมีจุดหมุนอยู่กึ่งกลางนะคะระหว่างตรงไอ้ไม้ไม้เขาเรียกอะไรไม้คานเนาะนะคะกับไหล่ของเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไอ้หาบที่ใช้หาบแบบเนี้ยจึงจัดอยู่ในประเภทของคานลำดับที่หนึ่งนั่นเอง เพราะมีจุดฟันค่ำหรือจุดหมุนอยู่กึ่งกลางนะคะ เด็กๆอ่าต่อมาเด็กๆมาดูเร็วนะคะ ภาพต่อไป อ่ะภาพนี้คนกำลังใส่รถเข็นเลยเข็นผักนะคะอยู่ในสวน เด็กๆคิดว่าน่าจะอยู่ในประเภทคานลำดับที่เท่าไหร่คะ อันนี้ถ้าเราสังเกตมันจะมีแรงต้านอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะ แรงต้านหรือ ดับเบิลยู อยู่ระหว่างกึ่งกลางก็จะอยู่ในประเภทของคานลำดับที่เท่าไหร่เอ่ยอ่าช่วยครูคิดหน่อยเร็ว ช่วยครูคิดหน่อยนะคะถ้าเกิดคิดไม่ได้เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ รถเข็นแบบนี้นะคะ เราจะมีตัว W อยู่กึ่งกลางนะคะ ระหว่างจุดฟันค่ำหรือจุดหมุน แล้วก็ E คือแรงพยายาม จึงถือว่าจัดอยู่ในประเภทคานลำดับที่สองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆเรารู้แล้วว่าคานเนี่ยถูกนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างมากเลยนะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูต่อเลยนะคะว่าคืออะไรบ้าง ค่ะจากสรุปมาตั้งแต่ต้นเนาะเด็กๆก็น่าจะใช้นะคะ ประเภทของคานแล้วก็จำแนกออกแล้วว่าคานอันดับที่หนึ่ง สอง และสามนะคะ ได้แก่อะไรบ้างแล้วก็ถูกนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันอะไรบ้างนะคะ เช่นคานลำดับที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีจุดฟันข้ามอยู่กึ่งกลาง คานลำดับที่สองนะคะ ก็จะมี W หรือแรงต้านอยู่กึ่งกลาง ส่วนคานลำดับที่สามจะมี E หรือแรงพยายามอยู่ตรงกึ่งกลางนั่นเองนะคะ จากประเภทพวกนี้ก็เลยนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นอุปกรณ์นะคะ ที่ช่วยเราในเรื่องของการผ่อนแรงค่อนข้างที่จะมากได้นะคะ ครูก็หวังว่านะคะเด็กๆก็จะนำความรู้ที่ได้ในชั่วโมงนี้นะคะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ในการเลือกใช้อุปกรณ์ชนิดต่างๆได้ถูกต้องนั่นเองนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นแล้วนะคะ ก็ยังได้เกิดความรู้ใหม่ๆขึ้นมานะคะ เกี่ยวกับประเภทของคานด้วยนะคะสำหรับการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ของโรงเรียนบุญจิตวิทยาในชั่วโมงนี้นะคะ ก็ได้ดำเนินการมาเสร็จสิ้นแล้วนะค่ะสำหรับครูนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะลูกสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ